ไปดูการปราบปรามยาเสพติดอีกจุดหนึ่งนะคะที่จังหวัดน่านค่ะจับกุมชายชาวมาเลเซียแล้วก็ใช้ไทยเนี่ยค่ะเป็นทางผ่านลักลอบขนยาเสพติดน้ำหนัก 72 กิโลกรัมค่ะมูลค่ากว่า 20 ล้านบาทขนจากประเทศลาวเข้าประเทศไทยครั้งนี้ไม่ได้ทำครั้งแรกนะคะ ตำรวจภูธรจังหวัดน่านเข้าตรวจค้นรถยนต์เก๋งสีขาวพร้อมกับจับกุม ชายสัญชาติมาเลเซียอายุ 32 ปีบริเวณด่านห้วยโกนตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเมื่อวานนี้นะคะซึ่งจากการตรวจค้นภายในรถพบของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือว่าไอซ์บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกหุ้มด้วยฟลอยด์จำนวน 72 ก้อนน้ำหนักรวม 72 กิโลกรัม จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุเปิดเผยนะคะว่าเดินทางเข้าไทยมาจากด่านสะเดาจังหวัดสงขลาขับรถต่อมาที่จังหวัดน่านแล้วก็ผ่านด่านข้ามไปยังฝั่งประเทศลาวเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการขนไอซ์กลับมาด้วยนะคะแล้วก็ซุกซ่อนเอาไว้ในบริเวณ ในอะไหล่ยางรถยนต์ซึ่งทำแบบนี้มาแล้ว2 ครั้งตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อนำไปขายทั้งในไทยแล้วก็มาเลเซียแล้วก็มาถูกจับกุมได้เมื่อวานนี้นะคะตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหานำเข้าซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือว่าไอซ์เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานศุลกากรและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.เฉลิมพระเกียรติดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีดเรศกัลยาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านก็เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ขบวนการขนยาเสพติดหันไปใช้เส้นทางจังหวัดน่านเพื่อเดินทางข้ามไปยังประเทศลาวมากขึ้นเนื่องจากเส้นทางเดิมที่ใช้บริเวณชายแดนไทยเมียนมามีการเข้มงวดมากขึ้นดังนั้นทางจังหวัดน่านจึงตรวจเข้มมาตรการตรวจจับต่างๆเพิ่มด่านตรวจแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพทั้งกำลังคนและพิจารณาขออุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจค้นให้มีคุณภาพมากขึ้นโดยเฉพาะเครื่องเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนแล้วก็อปพรในพื้นที่หมู่บ้านโดยเฉพาะชายแดนไทยลาวที่มีช่องทางธรรมชาติติดกับชายแดนขอให้ช่วยกันนะคะเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสความเคลื่อนไหวให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบเพื่อที่จะช่วยกันสกัดสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
มีพยานอยู่ว่า